เราก็มาถึงนะครับ ไฮเดรนเยียนะครับ ซึ่งข้างบนอยู่สูงนะครับ สูงมากแล้วก็อากาศเย็นสบายนะครับ ลมแรงนะครับ ซึ่งเหมาะกับการที่จะมาจิบกาแฟข้างบนนะครับ แล้วก็มี มุมถ่ายรูปสวยๆนะครับ ดูครับ สูงมากนะ นี่ขึ้นมาโคตรสูง 45 องศาได้นะ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ ถ้าขึ้นมาแล้วครับ ก็จะมีศาลาประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8ศาลา ศาลาสำหรับแบบรถจอดหน้าศาลาแล้วก็มานั่งพักนั่งกินข้าวนั่งกินอาหารนะครับ เครื่องดื่มต่างๆนะครับ แล้วก็เดินเล่นชมวิวข้างหน้านะครับ นี่ซึ่งสูงมากให้ดู นะครับ นี่ ก็จะเป็นดอกไม้สีม่วงนะครับ แล้วก็จะเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งที่ เขากำลังปรับแต่งปลูกอยู่นะฮะก็มีบางส่วนที่ถ่ายรูปได้นะ แต่ภาพรวมแล้วโอเคมากเลย ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ห้องน้ำแล้วก็ร้านกาแฟนะครับ จอดรถมุมใครมุมมันประมาณนี้นะฮะสวยมากปั๊บเดี๋ยวผมขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะไป ตามมา มาอ้วน เราจะถ่ายรูปกันตรงนี้ นี่สวยๆตรงนี้นะฮะ